สบายดีพี่น้องพี่น้องกี่เทิงเนาะทางไกลทางไกลมือนีเป็นมือวันสำคัญพี่น้องเลยชาวบ้านนงเิโน่ฝั่งเพียงกันมือนีใจหยกอันเสาหรือแทนศิลาเลิ์ศิลาองษ์ธรรมมอาแจกลังใหม่พี่น้องตอนนี้โคศกคณะกรรมการเพื่อเงินนางรอดถ่ายญาติพี่น้องที่มาร่วมทรรบุญต่อยอดต่อลำกันพี่น้องมือนี ต่อหนยอยต่อรเำบุญกับประกาศพี่น้องเลยต่อหน้อยต่อไล่กับบทสำคัญเป็นว่าต่อไล่ได้บุญไล่ต่อหน้อยได้บุญลกได้บุญคือการพี่น้องเลยืงินไหนเป็นหัวสำคัญการต่อหน่อยต่อร่ำกานพี่น้องเหมือนเดียกันอันนี้ใช่พี่น้องสอนใช่อ่าไมเรียนบาทเรียนซิบไม่ซิบกี่พันกี่พันบาทปอนได้พี่น้องนี่เป็นไส่อ่เหนือไส่ป้าข่อยใหญ่พี่น้องอันนี้เจ็บป้าเพิ่นกำลังสิบปน คนนักจีบปอนไส่พี่น้องนั่นนะุปอน,ปอนสิบพันพี่น้องเลยอ่าสิบพันขีปใช่คนบ้นาน,นดีได้เหมือนไรเหออ่อออาองคุณแม่คุณบาอาจารย์เฮาก,ก,าก,อนนอกะ,ะกำลังมากนาะตอนนี้เนาะอืมแล้วพี่น้องครับก่อนมันนั่งเรื่องเทยอยมาทยอยมาเมื่อน,นี้ก็บพลโตกลิ้นพี่น้องเอ้ยปอนสีแจ้งอีพ้นตก ค่าสีฮัมือรเลยพ่นบตกพ่นมือนี่สิกลลาพ่นพ่นตกขึ้นออเล

eh <coughs> ana <coughs> เงินต <ítulo> <away> ่อยอดห้าล้ละได้สร้างสลาวงธรรมของบ้านนงสนุมเมือนี้เนาะพี่น้องเนาะคือคณะกรรมการเพื่อนได้เสกรวมเรียบร้อยพี่น้องเลยเงินกีบเป็นชามล้านเจ็ดแสนเจ็ดแสนแปดสิบเอ็ดพันกีบเงินบาทเงินบาทสองพันหกร้อยสี่สิบบาทพี่น้องในการนั้น อันช่างท่านพระเขาหาลายได้บ้านเฮาเมือนี่เนาะสัทธาต่ละบานต่างๆเปนมาต่อยอดต่อร่ำกันทั้งเงินต้นสมัคีทั้งเงินบ้านเป็นน้องเอ้ร่วมกันเงินท่านเงินตุ้เงินร่วมเงินตุ้นร่วมเนาะท่นเสกเงินแต่ร่วมรัทธาก็บเงินต่อยอดเนาะโหด้ลายสมควรอยู่ได้เป็นน้องเอ้บ้านน้อย บาอาจารย์ผ่นํำดังถวายสังฆทานพาเพนไป่น้อหลังจากเสร็จพิธียกเสาศิลาลกษลาบันเทากับบาอาจารย์คสันเพนแล้วก็เสร็จพิธีเลิกเมื่อบา้านไผ่บันบันพป่น้อย อันนี้เป็นลายสื่อผู้ที่มาบริจาคหลับเมาส์เสาประมูลเซาจะแต่เขียนมันถึกไววหนอพี่น้องใส่กระดาน่หยลายสื่อผู้ที่มาอุปโมทนา เอาตัวนาดนมบ้านไก่เห็นเจียงมารลวมทำบุญจังท่านพระเขาเมื่อไก็มางนาลายตาลายผู้ชมควนพี่น้องเลยทางบูบาอาจารย์ก็บไร้พี่น้องเลยเมื่อไน่มาอุปมาตนามารลวมมารหวมกุศลมนำกัน

六加六，六六六，六六加